ในการปฏิบัติกรรมาฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำแนดับต้นสุดเพราะว่าเกณฑ์ของการสอนในครั้งแรกต้นๆจริงๆเราเสอนกันแบบมาคือสอนทั้งแบบสุขบุตรโกะเตยิโชสระพิงโย ปราปีสามทัตโตะตเป็นอันว่าเราสองกันมายังกัดมีการกำหนดเนืการปฏิบัติของบรรนักปฏิบัติทั้งหลายก็ย่อมจะเป็นของลำบากอยู่มากไม่ว่าเป็นการยากแต่การเรียลเล้นการเรียลเล่นการปฏิบัติจริงๆ ว่าเป็นการหนักใจเพราะว่าบางท่านก็นไม่ทราบว่าจะเอาจุดไหนกันแน่มีการฝังคราวนี้จะเริ่มต้นในส่วนขขงสุขาวิปัสสโกถ้าส่วนของสุขาวิปัสสโกผ่านไปแล้วก็ยังสาในขั้นเตวิโชชละพิโยปาิสามีทัพปโต ทั้งนี้เพื่อตำแหน่งหลายเ,เรื่องสายการปฏิบัติเอาตามชอบใจนแต่ในอันดับแรกทุกท่านก็ควรจะทราบอา,ารมณ์ของจิตในการที่จะเข้าสู่ความเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์เป็นระดับไปในสายของสุคบุพภะสกโรซะก่อนเมื่อสายสุขบุพภะสโกนี้เป็นสายพื้นฐานทั้งการของระดับจิตที่อยู่ละ ส่วนปีชโชชละพิงโยปฏิสันนิขปโตนั้นเป็นการปฏิบัติเนื่องด้วยกิลาสมาธิจริงจะถือว่าไม่ใช่หลักฐานใหญ่ในการปฏิบัติเพราะสายของการบรรลุจริงๆย่อมมีอารมจิตเสมอกันนั่งก็คือมีอารมจิตในขันสุขอวุปัสโกตามที่กล่าวมาแล้วในตอนหวค่ม ว่าเวลานี้มีพระนุมบวชเมื่อ,อยครบแล้วก็สามารถเข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวันอย่างนี้ท่านเรียกว่ามีโรธาสมาบัติแปลว่าเป็นการบังเองิญที่ท่านจะเข้าถึชฌานโลกี <c oughs> แล้วก็สามารถอดข้าวอดน้ำบ้าถึงเจ็ดวันอันนี้ก็เป็นการนอกหนูตำรรมาถ้าตามตรรราจริงๆคนที่จะเข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวันหรือสิบห้าวันโดยไม่เะต้องกับอาหารการบริธโภคอย่างไรเลยแล้วก็อยู่ได้เป็นปกติตามแบบปฏิบัติที่ท่านกล่าวกันมา ก็มาด้ว่าท่านผู้นั้นจะต้องเป็นพระขั้นปริสัมมิทายานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปริสัมมิทายานนี้จะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้นั้นเข้าถึงพระอนาคามีเืต้องตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปจรงจะสามารถเข้านิโรธประามาบัติ หรือเป็นปริสัมิทายานได้ได <c oughs> เพราะว่าสําหรับพระองค์นี้ที่มีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษาเมื่อเข้าสมาบ,บัติได้ถึงเจ็ดวันผมจะไม่พยากรว่าท่านเป็นพระปริสัมิทายานเพราะว่าไม่เช่วิสัยที่จะพยากรได้ที่พูดไปแล้วว่าที่พูดตามตำรับหรือตำราว่าที่เราสองสอนกันมา เราต้องว่าเวลาด้สมสังสมปันานายกันฆ่ากับท่านท่านมีอายุาพรรษาเพียงสี่พรรษาจัดว่าเป็นพระเด็ก <c oughs> แล้วก็มีปฏิปัาถูกต้องตามแบบฉบับทั้งหมดศึกษากับครูบาอาจารย์พอมีความเข้าใจอยู่ในวัดกะหาทางฝึกฝนในด้านการสงัด เวลามีภารกิจขึ้นมาก็ทําทุกอย่างตามหน้าที่ของพระลูกวัดพระในพระสงฆ์พระพุทธศาสนาเมื่อยามว่างก็หาจุดสงบไปที่ปฏิบัติสมณธรรมก็เรียกกันว่าได้ทั้งคันธุระและวิปัสนาธุระท่านนักปฏิบัติแบบนี้ทําตนถูกต้องเพราะการปฏิบัติถ้าไม่มุ่งการเคลื่อนไหว เวลาสายกำลังจติตใจเฉพาะไปน่าสงบสงัดไปที่เดียวก็ตอบกันได้เลยว่าเอาดีได้ยากทั้งนี้เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ภายนอกจิตใจยังไม่แน่แน่พอเวลาที่อยู่ในที่สง,สงัดอาจจะคิดว่าเด่นอาจจะคิดว่าดี พอ,อมากระทบกระทั่งอารมณ์ภายในเขา้าที่ไม่พอไม่พอใจอารมณ์จิตก็วันไหวง่ายทั้งนี้พายจะเทียบกับนักมวยหรือนักครบน,กรบนกรบักมวยฝึกมวยซ้อมมวยยังไม่ทันขึ้นชกบ,บนเวทีนักครบเมื่อฝึกวิชาวุตได้ดีมีควมาวมคล่องแคล่วก็คิดว่าตัวบันเอกในโลกมันยังเช้่ไม่ได้ดีไม่ดีไม่ถูกพูนในกัน ทีมีการฝึกอาวุธอันดับปลายแก่แกเชี่ยวชาญในการรบเชี่ยวชาญในการขึ้นเวทีก็จะแพ้ได้ง่ายเพราะว่าลีลาของตัวไม่มีการสัมผัสจริงข้อนี้มีปผมมาชัน้นใดนักปฏิบัติแทรกระฐานก็ชิ่นเดียวกันไม่ใช่ว่าจะวานั่งก้มหน้ากลมตาอยู่แต่ในที่สงัดแห่งเดียวจะไม่ขึ้นไหวทำอะไรสยเลย แม้่อนงตนว่าเป็นคนดีอันนี้ยังใช้เราไม่ได้เลยดีจริงๆต้องมีการสัมผัสทุกอย่างได้จิตทรงอยู่กระทบกระทั่งกับการงานกระทบกระทั่งกับความเหนื่อยยากกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่พอใจแต่เราทรงจิตวางเฉยไว้ได้โดยถือเบขาเป็นสําคัญอดกลั้นอยู่ในกําลังจิตไม่แสดงการหลกมาคมจิตไว้อยู่ เพราะว่าดีเพียงเท่นี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ต้องกล่าวว่ายังไม่พ้นนรกเพราะว่าปัอาลมอดก,กลั้นประเดี๋ยวมันก็พังถ้ารมจะดีจริงๆมันต้องไม่อดก,กลั้นต้องปล,อป,ลปล่อยไปเลยในการเลี่ยปลอยไปเลยนี่ก็ต้องอาศัยการสัมผัสเป็นสําคัญคือคลุกขเล้าอยู่กับรมที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง กับความเมหน็ดเหนื่อยกับความหนาวความร้อนความอดหมายความว่าความไม่สมบูรณ์ในอาหารต้องสัมผัสทุกอย่างแบบนี้แล้วก็จิตทรงตัวเมื่อจิตทรงตัวได้โดยที่อาการไม่ต้องอดใจอารม์ใจเป็นไปตามปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาการสัมผัสกับอาการเป็นทุกทางกายไม่มีความหวั่นไหวของจิต การสัมผัสกวาจาที่ไม่เป็นที่ถูกใจไม่มีอารมณ์ไหวไปตามวาจานั้นอย่างนี้จริงจะเริ่มใช้ได้ท่านหลายจะลืมว่าผมใช้คำว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ได้ไม่ใช่ว่าใช้ดีเมื่อการที่จะปฏิบัติอย่างนี้ได้เราก็ถือกปนสายเดียวพอ นั่นก็คืออารมณ์ไม่ฟฟกงซคานคำว่าอารมณ์ไม่ฟ้งก่านี่ไม่ใช่ว่าจะใช้อารมณ์ปักอยู่เฉพาะในชั้นแน่ๆตลอดไปนี่เรียกว่าลืมหูลืมตาไม่ได้นั่งหลับตาทรงตัวแน่วแน่นสนิทอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของบุคคลผู้ส่งความดีนั่นย่างเป็นอารมณ์คมจิตอยู่ ที่เรียกว่าวิคัมพณะประหารไม่ใช่สมุเทเฉทประหารวิคัมพณะประหารแปลว่ากดใจเข้าไว้ความจริงมันไม่พอใจแปลว่าไม่ทําการเคลื่อนไหวทํำไปอารมณ์สงบแต่ความจริงจิตไม่สงบความดิ้นรนของจิตในความไม่พอใจยังมีอยู่แต่้าว่าข่มใจไว้โดยเฉพาะ ถ้าเผริมอะไรกำลังใจประเภทนี้ก็พังมานั้นมีใจดีจริงๆก็ต้องปล่อยใจกันได้เลยแบบสบ,สบายคนพูดดีหรือคนพูดชั่วเราไม่สนใจไม่มีความหมายสำหรับเราเราถืออย่างเดียวเอกัตาารมเ์แล้วเบคารมความสามารถตัดอารมณ์ ที่มาเข้ามาก็เพราะเป็นความไม่พอใจเสียได้ด้วยจิตสงบจากกิเลสก็หมดเรื่องกันนี่ก็พูดเพียงเท่านี้นะนักปฏิบัติอันดับดีเขาเข้าใจแต่ด้วว่าท่านนักปฏิบัติที่สักแต่ว,ว่าเป็นการปฏิบัติทำตามเขาสักแต่ว,ว่าทำอันนี้ไม่เข้าใจ ทำไมจึงว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าสัมเน,นของเราเนี่ยเรียนกันตั้งแต่ขึ้นตนแล้วก็จบจบแล้วก็ขึ้นตนใหม่ลำรับตำราของเราก็มีครบเสียงสหรับฟังก็มีครบแต่ใครทำอย่างนี้ได้บ้างอารมณ์ที่โวละเมิดอ,ยอยงกิเลสโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงซึ่งเป็นรากฐานใหญ่ของกิเลส เราสามารถเจริญับได้แล้วหรือยังถ้ายังก็มาวิจารณาดูตัวเราว่าเราปฏิบัติมาแล้วกี่ปีแพระสงวนมีภาษาพยางเข้าสี่แต่มากทรงความดีฉันเลิดได้ท่านมีอะไรบ้างมีมือกี่มือมีเท้ากี่เท้ามีปากมีจม,มกูกมีหูมีตาเท่าไหร่ ทำไมจริงทําได้ในปติปทาของท่างก็เหมือนกับปฏิปทาของทุกท่านที่เข้าถึ้งทำมันคือรับฟังเพียงแค่เล็กน้อยแล้วก็ฝึกให้ได้ตามระดับใอันดับแรกที่เราจะฝึกเราก็ควรมาจับกันตัวสาคัญคืออารมณ์พุ่งสร้างของจิตแล้วแก้อารมณ์พุ่งตัวเดียวก็เป็นะอาหนานได้ ที่แก้กันไปแก้กันมาเขาแก้ตัวฟุ้งตัวเดียวอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่อารมณ์ปักอย่างเดียวเป็นอารมณ์คิดก็มีแต่สําหรับวันนี้จะขอบเบื้องต้นมาใช้ตามที่ตำหรับตำราทางหลายท่านสอนบอกว่าจงใช้กาหนดลมให้ใจเขา้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าใ,ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่เพียงเท่านี้ถ้าเราสามารถทำได้แล้วก็สามารถจะชนะอารมณ์ฟุ้งซ่านได้มันเป็นของไม่ยากสำหรับบุคคลที่เอาจริงเรียกว่าบุคคลที่เอาจริงแล้วบุคคลที่เอาดีเนี่ยเขาก็สามารถ ขสามารถจะชนะอารมณ์ได้แต่ถ้าว่าท่านหลายกำลังใจของใครที่ไหนจะมีความเข้มแข็งอย่างนี้บ้างถ้าจะว่าไม่มีเขาก็มีกันเยอะแล้วถ้าจะว่ามีกอทั่วไปมันก็มีไม่ได้ท่านี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีใจจริงหายากสักเตวว่าจะพูดว่าปฏิบัติ สักแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวดีอย่างนี้หาง่ายทั้นี้เพราะอะไรเพราะว่านี่ผมพูดตรงไปตรงมาเพราะต้องการคนดีจริงๆต้องการมากๆปฏิบัติที่เข้าถึงความดีจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าครูครูระทูสโกปฏิบัติเพื่อไปจบชาวบ้านหาลาบหาผลหาคนเคารพนับถือ นักปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องการนี่การกำหนดรูนเราไม่ใจเขาออกเป็นของไม่ต้องลงทุนเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีเราทำกันได้ทุกเวลาแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆเอาชนะจริงๆ สักสองสามนาทีบังคับไว้เรียกว่าบังคับอารมณ์ใจว่าสิบคู่นี้เราจะไม่ยอมให้จิตเนตแลเรื่องอื่นถ้ามาเอิญมันมีอารมณ์แทกเข้ามาจริงๆเราล้งต้นมันสมัยใคห้มันเข็มแค่สิบรอบต้องลงไม่ใจเรียกว่าเรียกว่าสิบคู่ถ้าดีดไม่ได้จะไปดีตรงไหนกันต้องทําความรู้สึกไว้เสมอว่านั่นเราเลวเต็มที เพียงแค่อารมณ์พียงเท่านี้ระยะเวลาเพียเท่านี้เราทรงอยู่ไม่ได้นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถอาชนะความพุ่งสร้างของจิตได้วิธีที่สองท่านาจารย์ทั้งลายท่านแนะนำให้ใช้คำภาวนาเพราะคำภาวนานี่เป็นเครื่องผูกใจส่วนใหญ่ ในระยะแรกท่านจะให้ภาวน,นาว่าพุทโธทั้งนี้เพราะว่าคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างหน,นึ่งและอย่างหนึ่งเป็นคำภาวน,นาที่ง่ายสั้นและสบายเพราะว่าคำว่าพุทโธเป็นถ้ื่อคำง่ายสั้น เวลาให้ใจเข้าเนืกกวัาพุเวลาให้ใจออกเนื้วัาโทถ้าทรงอารมณ์อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นถ้าคิดอย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้กายควบคู่ลมให้ใจกับคำว่าพุทโธเป็นของง่ายแล้วก็แปรการสะดวกนั่งอยู่รู้ลมให้ใจเข้าเนียกว่าพุ รู้มหาไม่ใจออกนัก,กววาโทรูร้เฉยๆไม่ใช่บังคับอารมณ์ให้หนักให้เบาให้ยาวให้สัน้นไม่ใช่บังคับลมให้ใจเป็นแต่เพียงว่ารู้อยู่เท่านั้นเอาแค่รู้ใหม่ๆการแช่นาบานุสติกรรมฐานจะมีสภาพไหมือคล้ายกระบุงครอบเท่าไหร่ยางน้น มันมีความอึดอัดเพราะเราไม่เคยบังคับมันมนบาบังคับมันเข้าแต่ความจริงการเข้าไปบังคับแบบนั้นมันไม่ถูกจะต้องไม่บังคับอารมณ์หรือไม่บังคับลมให้ใจเขาออกว่าหนักหรือเบายาวหรือสัน้นปล่อยลมให้ใจตามปกติเพียงแค่เอาสติสมัญญะมาควบคุมเท่านั้น แปะว่าการควบคุมแบบนี้ก็เป็นของยากเพราะเราเป็นคนไร้สติสมัยยามานานไม่ว่าลมไม่ใจเข้าาใ,ใจออกด่เราให้ใจเข้าหายใจออกมาตั้งแต่กเกิดแต่ได้ว่ากี่วันครั้งล่ะที่เราจะรู้ว่าเราให้ใจเข้าและใ,ใจออกบางทีรับนับเป็นเวลาแลมปีเราไม่เคยคิดถึ้งลมหายใจเข้าหายใจออกเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะขาดสติสามัญญะสติคือนึกว่าเราจะให้ใจเข้าหรือใจออกสามัญญะรู้ตัวว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือให้ใจออกต่อมาเราก็มาเพิ่มคำว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธอย่างนี้เพียงเท่านี้เราต้องชนะให้ได้ นี่จะจะใช้เวลาไหนบ้าง <c oughs> ก็ขอตต่ว่าใช้ได้ทุกเวลาเวลานั่งอยู่นั่งแบบไหนสบายก็นั่งแบบนั้นไม่จำจะต้องไปน,นั่งขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงอันนี้ไม่ไม่จำเป็นเรื่องการตั้งกายให้ตรงมันต้องตรงพอสมควรถ้าตรงมันอารมณ์สบาย านั่งขับสมาธิไม่ไหวอยากจะนั่งพับเพียบจะจะนอนเองกายอยาจออกยาจะนั่งเก้าอี้อยากจะนั่งห้อยขายก็เชิญตามสบายคอยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราฝึกที่จิตเราไม่ได้ฝึกที่กายเรื่องทางกายอย่าทรมานเกินไปอย่าไรจะมันจะไร้ผลนี่ถ้าเวลาเดินเขาเรียกว่าจงกรมอันนี้เป็นของดีมาก เพ้วยการทรงอารมณ์ด้วยการเดินหนี่เป็นการเคลื่อนไหวทางกายนี่ครับว่าเราเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในห้องของท่านนใช้ได้ส,บ,สบายหน้าห้องก็ได้แต่ระมัดระวังถ้าใครเขาจะมาเห็นเราเข้าเราต้องเลิกเี่หน้าห้องถ้าไปทําให้เขาเห็นมันจะกลายเป็นอดพระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นโทษเทวว่าเป็นวิกิเลตอยู่มาก โยะมัตตวังข้อนี้ไปให้มากเวลาเดินไปถ้าจะย้อนถามมาว่าเดินนะ่ะทำยังไงก็ท่านเดินเอาง่ายง่ายหายใจเข้าก้าวเท่าไหนหายใจออกก้าวเท่าไหนก็ว่าไปหรือว่าเวลาเดินไปเรียนภาวนาก้าวไปพุทธก้าวไปโถย่างนี้ก็ได้ถ้าต้องการภาวนาถ้าไม่ต้องการภาวนาก็ให้รู้นี่ก้าวเท่าซ้ายนี่ก้าวเท่าขวา เดินไปเดินมาอยู่ในห้องของท่านเป็นการจงกรมเท่านั้นพอแ้วเวลาเดิน,ดนาาปน,าานิบาติเช้าไปวฏิบัตนับตั้งเร,ริ่มออกวฏิบัตาาิจนสั้งกัดตั้งมโนปณนทานนี้วา่าเราจะทรงอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาถึงปลายระับจะไม่ยอมถอมานอารมณ์เลยนี่เป็นกิจที่ทำที่ดีที่สุดเป็นการปฏิบัติในแบบฉบับท,ที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการทรงอารมณ์ได้เป็นปกติไม่ช้าความชินเกิดขึ้นาการทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดเขา,าก็หยัดเท้าจะออกวินาบาทไปะสไตล์เขา,ม,าเมันเลยเพราะว่าเขามาในใันบรนใลจเสร็จเวลานั่งว่างนิดจิตจะจับอารมณ์ตามที่ต้องการคือเราไม่ใจเขาออกแล้วทำมาทโธ นี่สำหรับคำภาวนานี่ก็ขอบอกว่าขอแนะนำแบบว่าไม่จำกัดนะใครจะภาวนาว่าอย่างไรนะไม่ไม่ห่วงไม่ห้ามเพราะคำภาวนามีนโยบายอยู่อย่างเดียวคือจูงจิตให้เข้าถึงสมาธิท่านท่านจะภาวนาว่าอย่างไรก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัยแต่อย่าลืมว่าทั้งนั่งก็ดีทั้งนอนก็ดีทั้งยืนก็ดีทั้งเดินก็ดี ทำกิจการงานอยู่ก็ดีจะลืมลมให้ใจเขาออกด้วยพุโทโธถ้าควบกันไม่ได้ลมให้ใจไม่สามารถจะควบได้ก็ใช้คำว่าพุโะโธเฉยๆนึกวในใจแม้จะคุยกับเพื่อนแต่ว่ามีจังหวะว่างนิดหนึ่งเราก็ดึงอารมณ์เข้ามาจับคำว่าพุโทโธไม้เป็นปกติใหม่ๆก็จะมีอาการฝืนย่บ้างเป็นของธรรมดาาอาการชินปลากฏขึ้นมาวันทั้งวัน คืนทั้งคืนที่ขณะที่เราเจืินอยู่อารมณ์เช่นนี้จะจับอยู่เป็นปกติไม่มีอะไรเสื่อนไหวจากวินาศจะออกจากปัดไปยิ่งกว่าจะกลับคำว่าพุโทโธระลุลงในใจเขาออกจะก,ก้องอยู่ในใจตลอดเวลาถึงเวลา,า,าก็ขากระทั่งกับเสียงที่เราไม่พึงปรารถนาเป็นเสียงละคายืงใจในใจก่อน ในเวลานี้จิตใจเราเข้าถึงองค์สมเด็จพระจินนวรอารมณ์ก็สงบสงัดเสียงดีก็สงัดเสียงเลวก็สงัดเสียงที่ถูกใจก็สงัดเสียงที่ไม่ถูกใจก็สงัดความหนื่อยเมื่อลาการร้อนกันหนาวจัดไม่สามารถจะทจําใจว่าโยกโคงได้พ้ายาถามว่าวิธีแบบนี้ทํากี่วันจริงจะได้ผมขอตอบเลยว่าสิบห้าวัน เป็นอย่างเร็วที่สุดนี่เราพูดกันจริงๆงจังอาน,นักปฏิบัติที่ดีถ้ารมอย่างนี้ทรงตัวความวุ่นวายขอท่านผู้นั้นจะไม่มีเลยในหมู่คณะจะไม่มีการท่านลงตัวว่าท่านดีกว่าเขาท่านเร็วกว่าเขาท่านเสมอเขา,า,เขาจะไม่มีเพราะจะเป็นคนระมัดระวังอยู่ในคำภาวนาแล้วลมหายใจเขาออกและจะเอาอะไรไปอดเขา ไม่ด้ว่าแค่คําว่าพุโทโธแล,ล้วลมหายใจเขาออกสาม,มารถทรงได้ถึงสานสีสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็สมควรแล้วก็ขออยู่ตีแต่เพียงเท่านี้นี่ขอท่านนกปฏิบัติทั้งหลายจงปฏิบัติตามอทิยาใสยที่ท่านจะลงทำจะนั่งหรือจะนอนหรือจะเดินหรือจะเดินจะยืนหรือเดินก็ได้สําหรับการแนะนําแบบนี้เวลากําหนดเวลาเลขไฟมีให้เป็นไปตามอทียาใส่ของท่าน อาณาสนับนี้ก็ขอ,อยุติคำแนะนำมาตียานีหวังว่าท่านหลายคงจะพากันรักษากำลังใจตามแบบเชื่ยบภาษาวะคงองสมเดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเ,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 เป็นอย่างดีอ่ะไม่ปล่อยให้รมความชั่วเท่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วนี้เป็นเจ้าใจต่อไปต่อด้นี้ไปขอทุกท่านก็ตั้งใจทรงอารมณ์ตามมัติยาใสาและสามารถทรงสติสมเนัญญะคุง,งกำลังใจคำภาวนาไว้ให้ได้ ตามนี่ท่านต้องการสดีสมี